วันนี้เราจะมาบอกเรื่อง ไดชาร์จรถยนต์ว่าจะไปทำกังหันลมได้หรือเปล่า เห็นมีทิ้งกันเยอะเลยตามบ้านเรือน หรือว่าร้านรับซื้อของเก่า ทิ้งกันก็บอกว่าเสียเสียเสีย แต่เราก็ได้ ไปหามาทำ เรื่องพลังงาน ดัดแปลงทำกังหันลม ว่าเราจะทำยังไงกับมันดี อย่างอื่นเราไม่ต้องไปสนใจแกะมันออกก่อนเลย นี่ใช้นะครับไม่ใช่ทิ้ง ไปจ้างเขากึ่งใหม่ก็ไม่ไหว แกะมันออกมาก่อนเลย ลูกปืนนี่ก็ไปหาอาจารบีอะไรเรียบร้อย ตัวนี้ก็จะเป็นโรเตอร์ โรเตอร์ เอาตัวนี้ก่อนดีกว่า กดลวดนี่สเตเตอร์ ข้างในก็จะมีแปรงถ่านแปรงถ่านอยู่สองก้อน แต่แปรงถ่านนั้นได้แกะออกไปหมดแล้วก็เหลือแต่ไดโอดอยู่หกตัว เอ่อ สเตเตอร์ตัวนี้นี่ จะเป็นไฟสามเฟส นะ เนี่ยเฟสหนึ่งเฟสสองเฟสสาม อ่า แล้วสามเส้นหางทั้งสามเส้นมันก็มาพันรวมกัน หรือว่าเราจะเอาไดโอดมาไว้ข้างนอกก็ได้ อืมแล้วแต่สะดวกของท่าน เวลาเปลี่ยนอะไรมันจะได้ง่าย เวลาไฟออกมาจากไดโอดใช่ไหมมันก็จะแปลงมาเป็น ดี ซี ดี ซี มันจะออกมานี่ขาลบ ขาลบมันจะลงกราว ไฟบวก ตามที่รถยนต์ที่มันทำครั้งแรกอะ B B ไอ้สามเส้นนี่ไม่ต้องไปสนใจมัน F N E นี่ไม่ต้องไปสนใจมัน ไฟบวกบวกที่จะเข้าไปแบตเตอรี่ ลบเข้าแบตเตอรี่ นะจบนะตัวนี้ อ่าตัวนี้ ตัวนี้นี่ เราได้กำหนดค่าไว้เรียบร้อยแล้ว คือตัวนี้มันจะมีวิธีดัดแปลงอยู่สองวิธี มันจะมี แม่เหล็ก ดัดแปลงใส่แม่เหล็ก แม่เหล็กมันก็จะเป็นแม่เหล็กลำโพง เห็นไหม จะมีอยู่สองก้อน มันหนาก็ประมาณเซนครึ่ง ความกว้างนี่ก็แปดเซน รูในมันกี่เซนไม่รู้จำไม่ได้แล้วอ่าเราก็เอาเอาแกะเหล็กนี้ออกก่อน ไปทำยังไงก็ได้เอาเหล็กออกเอามีดเฉาะออกหรือว่ายังไงก็แล้วแต่ไปลนไฟ ลนไฟระวังระวังหน่อยอันตราย เพราะแม่เหล็กมันไม่ชอบไฟนะ อ่าใครนึกว่าแม่เหล็กมันชอบไฟมันไม่ใช่นะ นี่มันอาจจะกระเด็นใส่หน้าคุณก็ได้ต้องระวังเนี่ย แม่เหล็กตัวนี้เราใส่ตรงไหนใส่ข้างในนี่ครับเอาแกะ เอาขดลวดนี่ออกต้อง เอาแม่แรง ดึงนี่ออกก่อน เอาแม่เหล็กยัดใส่เข้าไปแทน เวลาแกะเหล็กแล้วอันนี้มันก็ประกบกันสองก้อนมันก็ประมาณ สามสิบเซนพอดี นะมันก็ประมาณสามสิบเซนพอดีโอเคนะเนี่ยมันมีสองวิธี วิธีแรกวิธีแรกวิธีแรกไปแล้วเมื่อกี้ นะ อืม พอพอใส่เสร็จใช่ไหม พอใส่เสร็จ เราก็หล่อเรซินก็ได้หล่อเรซินรอบไปเลยเนี่ยเอาเทปกาวปิดหล่อเรซินไปตามช่องเนี่ยหล่อให้เต็ม แค่นั้นเองก็แข็งแรงแล้ว เนี่ยข้างในก็ใส่กาว กาวเหล็กอะ กาวเหล็กที่มันเป็นสองหลอดผสมกันน่ะ อ่าใส่กาวแล้วอัดเข้าไปพอดีเราไม่มีเครื่องมืออัด เดี๋ยวเรามาบอกอีกวิธีหนึ่งวิธีสอง ไปจ้างเขาอัดก็แพงอีก เพราะตอนนี้ก็ไม่จะไม่เหลืออะไรแล้ว นะ โอเคนะอ่ะ อ่าวิธีนั้นไปก่อนจบเลยชีวิตวิธีนั้นจบเอาวิธีนี้คือเรากำหนดค่าเลย S N นะฝั่งนี้จะเป็น N ใช่ไหมฝั่งนี้จะเป็น N ไอ้เงี้ยงๆเนี่ยฝั่งนี้ฝั่งโน้นจะเป็น S หัวโน้นจะเป็น S ฝั่งนี้เป็น N นะ อ่าไอ้ขดลวดข้างในไม่ต้องไปสนใจมัน อ่าอ่า นี่เราไปสั่งแม่เหล็กมา สั่งแม่เหล็กมา นะ แม่เหล็กนี่มันก็จะมี สารบัญไว้ให้ดูนะเราต้องอ่านให้เรียบร้อยนะครับ ไม่ใช่ว่าทำแบบไม่คุณไม่อ่านนี่นี่มันมีบอกความอันตรายบอกยังไงเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สาม เห็นไหม นี่ ต้องไปอ่านให้เรียบร้อย ตัวนี้ก็จะเป็น นโยบายคืนสินค้าหรือว่ารีวิวสินค้าอะไรก็ว่าไปติดต่อ แม่เหล็กตัวนี้มาจากพัทลุงนะครับ พัทลุง ตัวนี้ก็จะเป็นเป็น ใบเคลมสินค้า ตัวนี้ก็จะเป็น ใบซื้อสินค้า สามสิบหกชิ้น พันกว่าบาท อ่ะโอเค แม่เหล็กก็จะมีทั้งหมดสามสิบหก สามสิบหกก้อนขนาดสามสิบเซน คูณสิบเซนหนาห้ามิล เราจะใส่ทั้งหมดสามก้อน ใส่ไปในช่องนี้ หัวท้ายก็ให้มันเสมอกันแล้วก็ไปวัดเอาให้มันเสมอกัน อ่าถ้าใส่ไม่ได้ก็ลูกหมูไปผ่าหน่อยเนี่ยผ่าสองข้าง เพราะมันต้องใส่สามก้อนช่องละสามก้อนสามก้อน แล้วเราจะรู้ค่ายังไงว่ามีเหล็กจะใส่ยังไงอ่าเดี๋ยวเรามาดูกัน ตอนแรกเราดึงออกมาก่อนเลยครับเราไม่ต้องไปสนใจมัน อ่าไอ้ที่ อ่าดึงออกมาก่อนเลยครับอ่าดึงเสร็จแล้วมาติดไว้ก่อน มันอันตรายต้องค่อยๆวางนะครับ จับให้มันมาตรฐานหน่อยมันติดฝั่งไหนก็ได้ที่มันดูดกันนะนะ เนี่ยสมมติว่ามันดูดไปแล้วนะต้องห่างๆกันหน่อย โอ้อันนี้เราเขียนป้ายไว้แล้ว เมื่อกี้ทดสอบไปหลายรอบเอาดูดไปแล้ว อ่า อ่าโอเคนะตามนี้นะ อ่าสมมติฝั่งนี้ N แล้วกัน อ่าฝั่งนี้ N นะ อ่า เรากำหนดค่าเองเลยครับมันไม่ต้องไปสนใจมัน นะ ฝั่งนี้ N นะ กำหนดค่าเองเลย N นี่ S นะนี่ S นะ อ่า เอาอ่าวางไว้ก่อนเลย อ่า เดี๋ยวมาดูแผนผังกันอีกทีนึงนะ เนี่ยนี่ อ่าแผนผังอ่าผังทางไหนก็ได้เหมือนกัน อืมอ่าเราดูนี่ก่อนเลย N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  อยู่ฝั่งนี้ครับ N สามตัวอยู่ฝั่งนี้แผ่นเหล็กอยู่ฝั่งนี้เห็นเงี้ยงมันไหม เงี้ยงน้ำแหลมนี่ สีเขียวสีน้ำเงินกับสีแดงนั่นคือแม่เหล็ก นะเงี้ยงน้ำแหลมนี่นี่สองสามอันนะฝั่งไหนก็ได้อ่าเป็น N นะ นี่เป็น N N N นะฝั่งโน้นเป็น S S เห็นไหม S S S เห็นไหม อ่า แม่เหล็กจะวางยังไง แม่เหล็กเราก็รู้ขั้วแล้วนี่ N กับ S ใช่ไหม เนี่ย N N กับ S เห็นไหมมันอยู่ต่างกันใช่ไหม เนี่ย N เนี่ยนะ N N N เอามาไว้ฝั่ง N เห็นไหม S เนี่ยไปไว้ฝั่ง S เห็นไหมเนี่ยสมมติสมมติ S เป็นสีเขียว ไอ้สีสีน้ำเงิน S เป็นสีน้ำเงินเราก็วางไว้เลยนี่ S S นะ นะวางไว้ก่อนนะ อ่า วางไว้ก่อนนะเราจับแม่เหล็กมาอีกสามก้อน วางไกลๆกันก่อนเดี๋ยวมันจะ ดึงเข้าหากันมันจะลำบาก นั่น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 เห็นไหม นี่มันอันตราย อยู่ใกล้กันไม่ได้ ใช่ไหม อ่าเราจับสามอันเนี่ยมันรวมกันเลยเราไม่ต้องไปสนใจมัน ว่ามันจะเป็นฝั่งไหน นี่จับมันรวมมันก่อน อืม นี่ฝั่งไหนก็ได้จับมันรวมมันก่อน ใช่ไหม อ่าไม่รู้เลยนะใช่ไหมตัวนี้รู้เลยใช่ไหมตัวนี้เป็น N ใช่ไหมคุณจะรู้ได้ไงว่าตัวนี้เป็น N หรือเป็น S เนี่ย เนี่ยสมมติว่าสมมติ N N อยู่ฝั่งนี้นะ N ฝั่งขีดนี้นะ N วางไว้อย่างนี้นะ N ให้มันตรงกับ N ฝั่งนี้ใช่ไหม อ่า S ให้มันอยู่ฝั่งโน้นใช่ไหม อ่าเราเอา N นะเอาฝั่งที่เป็น N นะ อ่าเอาฝั่งที่เป็น N ใช่ไหม จับมันดูดกันเลยนี่ ตอนนี้มันไม่ดูดนะนี่กดไปงี้มันไม่ดูดนะนะแสดงมันคนละฝั่งกันแล้วนี่เราก็พลิกมา พลิกมาเนี่ยมันจะดูดกันเห็นไหม ดูดกันเรากำหนดได้เลยอ่าฝั่งนี้เป็น N ใช่ไหม อ่า ฝั่งนี้ก็ต้องเป็น N ใช่ไหม เป็น N ขีดไปก่อน อ่าฝั่งนี้ก็ต้องเป็น S อ่า พอเป็น N ปุ๊บเนี่ยเป็น S ใช่ไหม S สีอะไร S สีน้ำเงินเห็นไหม นะเมื่อกี้ เมื่อกี้ N นะ N สีแดงเห็นไหม N นี่ฝั่งนี้ N เห็นไหม N กับ N เห็นไหม N ต้องสีแดงเห็นไหมต้องต้องเข้าหากันสมมติว่า N ฝั่งนี้วางไปก่อนใช่ไหม อ่าพลิกมาแล้ววางไปก่อนไหมปั๊บเห็นไหมฝั่งนี้เป็น S ใช่ไหม S สีน้ำเงินใช่ไหมอ้าวนี่เอาออกไปก่อนนะอยู่ใกล้กันไม่ได้เดี๋ยวมันดูดกัน นะเอาออกไปก่อนนะอันนี้เป็น N ใช่ไหม เออ N ปุ๊บก็วางไปเลย ปั๊บนี่เลยนะ นะวางเป็น N นะแถบ N นะแม่เหล็กไม่ต้องไปสนใจมันมันเพราะมันใส่สามครึ่งมันแบ่งมันแบ่งกันอัตโนมัติอยู่แล้วเนี่ยจะวางยังไงก็ได้นี่ไม่จำเป็น เนี่ยมันจะวางเอาหัวเหนือเหนือไปใต้อะไรเนี่ย มันสนใจมันเออมันมันขู่บังคับไว้แค่นั้นเองฝั่งนี้เป็นไงครับ สีน้ำเงิน สีน้ำเงินนี่เป็น S เห็นไหม นี่สีน้ำเงินอยู่ฝั่งนี้ S อยู่ฝั่งนี้เห็นไหม เนี่ยฝั่งนี้อ่าฝั่งนี้เป็น N นะอ่าเห็นไหมไอ้ก้อนแรกจบไปเลยนะ อ่าจับจับไอ้สามสามก้อนมาใหม่ อ่า สามก้อนมาใหม่เลย เนี่ยหนีบเข้าไปก่อน เนี่ยให้มันเข้าไปก่อนให้มันให้มันติดเข้าไปก่อน มันหนีบไปมือเล่นมือไปแล้วเห็นไหมแตกเลย หมอไม่รับเย็บ เนี่ย หมอบอกให้หา เอ่อ หายาดองกินเออ เนี่ยโอเคนะ เนี่ยคราวนี้เราไม่รู้เนี่ยว่าด้านไหนใช่ไหมเราไม่รู้ใช่ไหมอ่า อ่า เนี่ย N N สีเขียวเมื่อกี้ก้อนที่สองใช่ไหม N สีเขียว S S ไม่ใช่ N โอ้ตายห่าแล้ว S นะ อ่า S N N อยู่ฝั่งนี้ N สีแดง N สีแดงนี่ก้อนที่สองนี่ เออเมื่อกี้อยู่นี่ก้อนที่สองฝั่งนี้ก็ต้องเป็น S ใช่ไหมเราจับเข้าหากันเลย นี่มันผลักกันเห็นไหมผลักกันคือไม่ใช่ เออต้องเอาหน้านี้หน้านี้มันดูดกันเห็นไหมดูดกัน เนี่ยใกล้กันไม่ได้เลยนู่นขยับเลยเห็นไหมเนี่ยมันดูดกันเห็นไหม นะ N S ใช่ไหม S แล้วก็วางไว้ วางไว้แล้วก็มาเขียนตรงนี้ ก็เป็น S ใช่ไหม ฝั่งนี้ก็เป็น N นะ ขีดข้างล่างไว้หน่อย ใช่ไหม อ่าเราก้อนนี้หนีไปก่อนเดี๋ยวมันอยู่ใกล้กันไม่ได้มันทะเลาะกัน นี่เห็นไหม ฝั่งนี้ก้อนที่สามนะก้อนที่สามมาเลยเนี่ยใส่ไปเลยช่องที่สามนี่ ใช่ไหม อ่าช่องที่สามอ้าวช่องที่สามอ้าวช่องที่สามนี่ใช่ไหมอ่าช่องนี้ เออเดี๋ยวเอาเอาเอา เออเอาช่องนี้ก็ได้เอา ช่องที่สามช่องนี้ก็ได้อ่าหนึ่งสองช่องช่องหนึ่งนี่ใช่ไหม ช่องหนึ่งเริ่มแต่ช่องนี้เลยไหม ช่องสองเมื่อกี้เราบอกไปแล้วนี่ช่องสองนี่เห็นไหมเราบอกไปแล้ว อ่านี่มาช่องสามนี่เห็นไหม ช่องสามเป็นอะไรเป็น S นี่เห็นไหม S S นี่เห็นไหม S นี่ต้องให้ตรงกันเห็นไหม นะผมก็จับใส่ไปกดลงไปเออไปเจียให้มันเท่ากันแล้วก็ จับให้มันโยกซ้ายโยกขวามันได้ตรงกลางใช่ไหมเออแล้วฝั่งนี้เป็นไงฝั่งนี้เป็น N ใช่ไหมเนี่ยมันก็จะตรง N เหมือนเดิมเห็นไหม เห็นไหมเออตรง N เหมือนเดิมอ่า นะจับมันกดลงไปเออใส่กองใส่กาวอะไรเรียบร้อย พอใส่เสร็จเรียบร้อยเราก็ไปหล่อเรซินเอาไปเทปพันเออไม่ให้มันเลยอย่าให้มันเลยตัวนี้ขึ้นมานะ อืมอย่าให้มันเลยไอ้เนนูนขึ้นมาอย่างนั้นมันจะเข้าบล็อกเนี่ยไม่ได้ ใช่ไหมเนี่ยแล้วคุณก็ใส่ลงไปอ่าใส่ลงไปอย่างนี้ใช่ไหม นี่นี่วางมือนี่มันเริ่มหนีบๆเลยเห็นไหม เนี่ยฝั่งนี้ก็จะเป็น N เออ เออเป็น N เนี่ย N ก็จะตรงเขี้ยวเขี้ยวฝั่งนี้เห็นไหม อ่าเนี่ยตัวสามตัวสี่ก็ทำไปเหมือนเดิมเนี่ยมันมันจะเป็น วงจรของมันเรียบร้อยแล้วพอใส่เสร็จเราก็ไปหล่อเรซินหล่อเข้าไปตามรูนี่อุดรูนี่ให้หมดเลยกระดาษกาวอุดรูนี่ให้หมด ใช่ไหมหล่อเรซินเข้าไป อ่าก่อนจะใส่สามอันนี้ก็ใส่ ใส่กาวก่อนกาวไอ้ที่เขา ทาเหล็กติดกันน่ะอ่าหลอดละเท่าไหร่ไม่รู้ไม่แน่ใจร้อยห้าสิบมันมีสองหลอดต้องมาผสมกัน อ่าใส่เข้าไปแล้วก็ใส่หล่อเรซินกันเรียบร้อยเสร็จปุ๊บใช่ไหม ก่อนที่จะใส่เนี่ยต้องระวังนะ ต้องไปหาไอ้แผ่นพลาสติกอะไรก็ได้วางไว้ขอบขอบเนี่ยไม่ให้มันขอบเนี่ยไปชนใน ไอ้อะไรทองแดงนี่ต้องระวังให้ดีข้อเนี่ยแต่มันดูดมันดูดแรงแน่เพราะมันจะดูดกับตัวเหล็กเนี่ย อ่าเวลาใส่ต้องระมัดระวังให้ดีเลยเนี่ยอันตรายระวังให้ดีเพราะเนี่ยฟาดไปแล้วแตกเลย หมอบอกไม่รับเย็บเอาอะไรก็แวบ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  เออชีวิตเอ้ย วุ่นวายกับท้องถนนนี่หรอวะ นะโอเคนะตามนี้นะ อ่าหลังจากอันนี้เข้าไปเสร็จเรียบร้อย อ่าแล้วใบพัดจะใส่กี่ใบอ่ะใบพัด นะใบพัดจะใส่กี่ใบ พัดเราก็ไปหาเพจมาเลย เนี่ยเพจมาเจาะอันนี้มันเจาะไว้แปดรูสามหลักเอาแค่สามสามใบพัดก่อนก็ได้ อ่าแล้วก็อันนี้ของเดิมมันนี่แหละ ใช่ไหม นี่เวลามันยึดไปมันยึดอย่างนี้ใช่ไหม ยึดอย่างนี้มันก็ใส่น็อตเออเพจมันก็ติดไป ติดไปตามตั้งเออ อ่าสมมติติดไปตามตั้งใช่ไหม เราทำไงครับนี่เลย นี่ให้ตรงรูกลาง นะเชื่อม เราไม่ต้องไปจ้างเราลงกลึงหรอกนี่เชื่อมนี่ติดเลยใช่ไหม น็อตนี่เข้าไม่ได้ใช่ไหม อืมก่อนที่คุณจะเชื่อมคุณก็ เจาะให้มันรูใหญ่ก่อนใช่ไหมเพื่อที่จะขันน็อตได้ ติดกับตัวนี้ใช่ไหม ตัวนี้มันก็อยู่ข้างใต้ ใช่ไหม เจาะแผ่นนี้ให้มันใหญ่ก่อนแล้วก็ไปติดกับตัวนี้แค่นี้ก็จบเลยเรียบร้อย ใช่ไหม มีอะไรอีกไหม เนี่ยไม่น่าจะมีแล้วมีแค่นี้แหละ เนี่ยแล้วก็ อ่าจบแล้วแค่นี้ แค่นี้แหละครับ ก็ลองไปหาทำกันดูครับ ไปพัฒนาต่อยอดใช้ได้แน่นอนครับ แต่ปั่นไฟออกมาเท่าไหร่เดี๋ยว คอยจะไปหมุนดูให้ทีครับ โอเคนะครับ ลองไปหาทำกันดูครับ